น้องใหม่ ลงกินอาหารนะลูก โอ้ เออ ไม่กวน ไม่กวน มาทักมาทาย วันนี้โชคดีมีมงคลเด้อ วันโชคดี มอบโชคให้กับพ่อเองด้วยนะ เออ ฝากลูกเจ้าให้ออกมาครบ 12 นาง 12 นะ ออกมาครบนะลูกนะ 2112 211 นะ ให้โชคให้ลาภเด้อ 201 210 เองก็ว่าไปนะลูก โอเค โอเค เออ ทักบ่ได้ ทักบ่ทัก ทักบ่ได้ ทักบ่ได้ โอเค เดี๋ยวค่อยลงมากินอาหารเอง เออ กินอาหารนี่ เจ้า ต้งเจ้า สร้อยเงินสร้อยทองค่อยลงมากินแล้วนี่ ปีใหม่เปิ้นก็เลี้ยงลูกเปิ้น ชูชี่ ชูชี่ รอหั้นลูก ข้ายังไม่ได้เอาอาหารมา ไปรอที่สะพานเร็ว รอจุดนัดพบเร็ว